อนันดาก้มหน้ายอมรับต้องทำกายภาพไปตลอดชีวิตหลังผ่าตัดขา จากกรณีนักแสดงหนุ่มอนันดาเอเวอร์ริ่งแฮมเข้ารับการผ่าตัดขา จนเจ้าตัวต้องออกมาเปิดใจยอมรับว่าร่างกายไม่สามารถกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากเอาพังผืดและกระดูกงอกทับเส้นประสาทออกไป โดยตอนนี้ทางคุณหมอได้ให้ตนทำกายภาพทุกวัน และคงต้องทำไปตลอดชีวิตตนก็หวังว่าจะมีเทคโนโลยีใหม่เข้ามาช่วยในการใส่ข้อเทียมในเท้า ซึ่งขณะนี้ยังไม่มี ตัวอันดาเอาสารภาพว่าบางวันก็ท้อเพราะยังรู้สึกเจ็บทุกย่างก้าว บางทีก็ปวดมากจนนึกสงสารตัวเอง แต่พอมาคิดอีกทีว่าตอนนี้ชีวิตอยู่ก็ถือว่าโอเคแล้ว ส่วนงานหนังที่รับเล่นหากมีบทบู๊ก็คงต้องใช้ สแตนอินแทนเพื่อให้ไม่กระทบกับอาการบาดเจ็บที่เป็นอยู่